สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ไปลอยกระทงกับน้องกำไลค่ะ ไปค่ะ วัดหนองยาง ตำบลหนองมะแดง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ไปกันเลย ว้าว แสงพระอาทิตย์สวยนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้เห็น อุ้ย <laughs> จัดการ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  แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่ง ดูท้องฟ้าสิคะ จากบ้านกำไลไปวัดหนองยางนะคะ ขับรถแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ไม่ไกลมาก ดูศาลาด้านหน้านะคะ เป็นศาลาเก็บกระดูกนะคะ เลี้ยวขวาจ้ะ เห็นแล้วแสงไฟสวยๆค่ะทุกคน โอ้โห ติดไฟมาถึงนี่เลยนะคะ บรรยากาศดีไหมคะ เห็นไหม ตอนนี้เวลา 5:50 นะคะ 5 โมงเย็น กำลังโพล้เพล้ค่ะ ไฟสวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้สถานที่ในงานก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวกำไลจะพาไปชมบรรยากาศในงานนะคะ วันนี้รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปเข้าประตูโน้นจริงๆประตูนี้ก็เข้าได้นะ แต่ตอนนี้โต๊ะพ่อค้าแม่ขายเต็มหมดแล้วนะคะ มาเข้าประตูด้านหน้าดีกว่าทุกคน ไฟสวยงามมาก ถึงแล้วจ้า นี่คือวัดหนองยาง นมัสการพระพุทธรูปไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน เป็นวัดในชุมชนของน้องกำไลค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีคนมาเที่ยวนะคะ มีแต่รถพ่อค้าแม่ขายนั่นแหละเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงประมาณสัก 6 โมงเย็นเป็นต้นไปถึงจะมีคนมาเยอะเนาะ เดี๋ยวกำไลพาเข้าไปในงานเลยนะคะ จอดรถก่อนค่ะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เอาละตรงนี้แหละ <laughs> จอดหน้าศาลาเลยนะคะ ไปกันเลยจ้า เอาละค่ะ มาถึงแล้วค่ะ นี่ก็คือทางเดินเข้าไปในงานนะคะ ก็มีร้านขายเสื้อผ้ามาลงแล้ว เริ่มมีคนมาเที่ยวงานแล้วนะคะ สวัสดีจ้า จ้า ได้อะไรมาคะ
ล้วงไหล้วงไห
เอ้าล้วงแล้วเหรอ
ได้กระเป๋าล้วงแล้ว
นึกว่าเอาแหวนทองไปละ มาลงไหกันแต่วันนะคะ อุ๊ย <laughs> เราแอบเห็นแม่ค้าร้านนี้ แอบเห็นแม่ค้าร้านนี้ว่าสวยค่ะ อุ๊ย สวยมากนะคะ
ใส่ชุดยังเอาประกวดเลยนะ
<laughs> โอ้ยขายดีขายดีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะอ่ะแล้วทำไมน้องไม่มาขายอ่ะ
ขายดีขายดีนะคะ ส้มตำนะคะ
เออ
มาเป็นพิธีกรค่ะ
อ๋อมาเป็นพิธีกร
ค่ะ ขายดีนะจ๊ะ
จ้าสวยจังเลยวันนี้
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย
จ๋าหอยทอดค่ะ
หอย อุ๊ย หอย หอยทอดเจ้าดังนะคะ
บอกเจ๊แดงด้วย
<laughs> เดี๋ยว
บอกยัง
รู้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาค่ะ อุ๊ย แม่ค้าร้านนี้สวยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยดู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 โอ้โห
คุณออนค่ะเอ้ยน้องออนค่ะ
น้องออนค่ะ น้องออนค่ะ ตอนนี้พ่อค้าแม่ขายก็เตรียมพร้อมนะคะ
อันนี้เดี๋ยวคุณน้องไฟ
ค่ะ
ชายของเจยอดรักค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ขายอะไรคะ
โฆษณา
เตี๋ยวหมูตุ๋นจ้า
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นสูตรเด็ดใช่ไหมคะ เด็ดที่สุดในย่านนี้นะคะ
มีเจ้าเดียว
<laughs> ใครจะมาขายสู้เราได้เพราะเรามีอยู่เจ้าเดียวใช่ไหมคะ ขอให้ขายดีนะคะ ค่ะ ด้านนี้ก็จะมี กล้วยปิ้งนะคะ ที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในพนัสนิคมใช่ไหมคะ
อร่อยที่สุดในสามโลกเลย
อร่อยที่สุดใน3โลกนะคะ ธรรมดาที่ไหนนะคะ ขอให้ขายดีขายดีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขายดีขายดีค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นเครปที่อร่อยที่สุดในงานนะคะ เพราะว่าอะไรมีอยู่เจ้าเดียวนะคะ
แต่ละเจ้าละเจ้า
มีอะไรบ้างเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้มีขนมด้วย
นี่ข้าวแตน
โอ้ทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อันนี้คือขน
ขนมจ่าค่ะ
มจากแต่ใช้ใบตอง ข้าวแตงก็ทำเองนะคะ
แผ่นน้ำแตงโม
เยี่ยมเลยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะมีหอยทอดนะคะ อีกหนึ่งเจ้าค่ะ อุ้ยสองเจ้าเลย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โฆษกเรามันสวยอะไรขนาดเนี้ย
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีเจเรา ทำไมสวยขนาด
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ย น่าทานจังเลย
น่ากินไหมคะ
อุ้ย น่าทานมากเลยอ่ะ
แค่เสียงเพลงก็อยาก
รู้สึกตอนนี้อยากจะทิ้งร้านเลยใช่ไหม เราไปรำวงกันดีกว่า ตอนนี้เป็นบรรยากาศ ก่อนที่ สวัสดีค่ะ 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 ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วใครสั่งคะเนี่ย
อ่า
นี่แหละ
นี่เนี่ยร้านค้าข้างหน้า
อ๋อค่ะ ตอนนี้พ่อค้าแม่ขายอุดหนุนกันเองก่อนนะ เดี๋ยวช่วงนี้กำไรพาชมบรรยากาศก่อนนะคะทุกคน มีก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยว ด้านนี้ก็จะมีหอยทอดของป้าแหมวนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อม โอ้ลูกชิ้นทอดน้องแพรวนั่นเอง นึกว่าใครนะคะ พ่อค้าแม่ขายเยอะตอนนี้เตรียมพร้อมนะคะข้าวหลาม ว้าว ไม่ใช่ข้าวหลามหนองมนนะจ๊ะข้าวหลามหนองยางค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเปิ้ลมาแล้ว น้องเปิ้ลบอกหนูจะมาขายมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ นี่คือกระทงตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้จำหน่ายนะ ตอนนี้ยังเยอะอยู่นะ อีกสักพักก็จะหมดนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ พี่นีคนสวย พี่นีคนสวยนะคะ มาช่วยขายกระทง
มาแล้วก็มาขายกระทง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาชมความสวยงามค่ะ
ถูกๆนะคะงานฝีมือ50 บาทเองค่ะ
50 บาทถูกมากค่ะสวยมากค่ะ
ใช่ค่ะสวยมาก 50 บาทค่ะอย่าลืมมาทำบุญวัดหนองยางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดหมดเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พาชมแบบยาวๆเลยค่ะ นี่50 บาท
50 บาทค่ะสวยงามถูกมาก
ใช่ค่ะ <laughs> เด็กๆก็สนุกนะคะ เด็กๆก็สนุกนะ ใครคะ น้องอะไรคะ ชีต้า น้องอะไรคะ ต้นข้าวค่ะ หลานใครก็ไม่รู้ <laughs> ยกนิ้วโป้งแล้วนะคะ <laughs> ยกนิ้วโป้งค่ะ ค่ะบรรยากาศนะคะ โอ้ ด้านโน้นค่ะ ด้านโน้น โอ้ หลานใครเนี่ย โอ้ย น่ารัก น่ารัก เฮ้ เฮ้ โอ้โห สุดยอดนะคะ คนหนองยางเนี่ย
มาลอยกระทงเหรอคะ
ค่ะ ช่วงนี้ รางวัลล้วงไหพาโชครางวัลยังเยอะอยู่นะคะ ช่วงนี้เรามาตรวจสอบรางวัลกันก่อนค่ะทุกคนคะ นี่อ่ะ โอ้โห คุณครูคะคุณครูคะได้ทองคำไหมคะ
ค่ะได้แต่น้ำปลา
<laughs>
น้ำยาล้างจาน
อ๋อคุณครูยังไม่ได้รางวัลใหญ่นะคะ คุณครูโรงเรียนวัดหนองยางค่ะ ตอนนี้รางวัลใหญ่ยังอยู่นะคะทุกคน รางวัลใหญ่ยังอยู่นะคะเยอะเลยค่ะ อ๋อนี่ไง นี่ไงไหทองคำนะ มีแหวนอยู่ในนี้ไหมคะ
แหวนอยู่นู่นแหวนอยู่นู่น
ไหนคะไหนคะ
แหวนเนี่ยสามรางวัล
นี่ไงที่ประกาศว่าแหวน3วงนะคะทุกคนแขวนอยู่นะคะ แหวนทองเบอร์55
เบอร์อยู่ในไห
38แล้วก็เบอร์8นะคะอยู่ในไหแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคนคะทุกรางวัลอยู่ในไหนะคะ ค่ะเห็นแล้วค่ะ เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลย นี่เงินเข้าวัดหมดนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศสระน้ำค่ะ ก็มี หลายท่านที่มาลอยกระทงกันแล้วนะคะนี่เป็นบรรยากาศสระน้ำ สระน้ำเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะเอาละ เดี๋ยวกำไรก็จะพาไปที่เวทีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะดูต่อไปค่ะดูต่อไป ตอนนี้อยู่ในช่วงรอ ทุกท่านมารำวงย้อนยุคกันนะคะกับทีมงานยอดรักมิวสิกค่ะ New Star Radio นะคะวิทยุ FM 91.0 MHz จังหวัดชลบุรีสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เจอดีเจกำไรตัวเป็นๆแล้ว
อ้าวตัวเป็นๆดิ้นได้เลยค่ะ ดีใจที่ได้เจอนะคะ
เช็คเช็ควัน
นี่เป็นทีมงานยอดรักมิวสิกนะคะทุกคน
สวัสดีครับพ่อค้าแม่ขายนะครับ สวัสดีกระทง
อันนี้โคชกนะคะโคชกค่ะ
วัดหนองยางครับวัดหนองยาง
พี่ดีเจหนุ่มเกาหลีค่ะ
กำลังจะเริ่ม กำลังจะเริ่มแล้ว
ยังมาไม่ครบนะครับเราทั้งชายชายหญิงสนุกกันจริงเลยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระท ลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วมาเล่นลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ ขอเชิญลำวงกันนะครับลำวง เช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  เช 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 นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วมาเล่นลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุข วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทีมสาวสวยมิตรรักนักเพลงหนองยางด้วยนะคะ ขอบคุณนักร้องรับเชิญในวันนี้ด้วยนะคะคุณพี่สุนทร ฉายาพี่หนุ่มแอบฟังบ่อดินหนองหัวหมูนะคะมิตรรักแฟนเพลงคลื่น91ชลบุรีค่ะ
คนงามที่ตามประจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องไทย เดินตามก็หันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังดวงเม็ดเปลี่ยนเชือน ตากลมก็คมมันดังคมเมฆ สบตามันดังภาพจิตฟังเตือนแก้มแดงมันดังน้องแดงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เป็นกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จอนมันคนจรจัดพลัดมา หนักเบาเขาช่วยน้องอย่าคุ้มค่า การดาพี่นี้ข้ามาอยู่ด้วย เฮ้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 
ได้ดีแล้วคงไม่มาขีดควาย เขานั้นคงแน่นายเหลือนักลังควายเพื่อเที่ยวเที่ยวอีหา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันจะไม่คอยกัน ไปได้ดีมีค่าก็ลืม
ของไหล นางกลางทุ่งไม่ไหว ใจเปลี่ยนพันวันละ10 ครั้ง หวาน เราพอรู้ ค่าแรงเรานั้นมันสำคัญจริงเลย แม้เรารีบจะรีบลุกโลกลาเป็นความลำบากที่คอยต้องเจอ เช้าจนดึกเงียบเย็นจริงเซอ เออเนอคอยมาน่วงนอน
ยาวไปยาวไป
FC ค่ะ FC
ไม่ไปนะ
ขอเชิญนะครับ ขอเชิญมาร่วมทองคำแหวนทองคำ
เพื่อนกำไรเอากระทงมาฝากค่ะ
เริ่มต้นที่ 2 วงก่อน
กำไรขอบคุณกระทงสวยๆนะคะ จากน้องพอใจชายแอนแฟร์ด้วยค่ะทำมาเผื่อนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะคะ วันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานลอยกระทงวัดหนองยางค่ะน้องกำไรก็เรียบร้อยเหมือนกันนะคะ หมดแรงแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กำไรด้วยนะคะ ราตรีสวัสดิ์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ